My songs know what you did in the dark. So light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire. So light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในการแบ็กโซนะครับผมวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ WarZ BravoZ นะฮะ ก็ ไปดูตัวละครก่อนเลยครับผม นี่ก็ไปตามนี้นะครับผม ตัวละครถึงมาวินก็บาดมือเลย กับเมซี่นี่ซื้อกับแอดมินนะตั้งชื่อภาษาไทยได้ นี่นะตั้งชื่อภาษาไทยได้ตัวละเขาก็แจกให้นะฮะนี่แจกให้ เต็มหมด ไปดูของกันนะฮะ ของก็มีสไนฟาร์มบอสเอาได้นะครับผม นี่นะฮะ ซื้อได้นะฮะ นี่นะครับผม ของพวกนี้เปิดกล่องเอานะส่วนมาก นี่นะพวกนี้ก็ฟาร์มบอสเปิดกล่องเอา ของแร่บางชิ้นนี่ก็เติมเอาได้นะฮะแต่ส่วนนี้จะเปิดกล่องเอาฮะมันหาได้ง่ายครับผม นี่นะฮะอาหารมีแค่นี้นี่นะฮะซื้อได้ กล่องนี่เติมเอานะฮะตู้เซฟนี่เปิดกล่องเอาฮะ โอเคฮะไปดูเซิร์ฟคนกัน นี่นะครับผมเซิร์ฟ safe zone มี3เซิร์ฟนะฮะ นี่ฮะเซิร์ฟฟาร์ม3เซิร์ฟแบบไม่ใช่พรีเมียม no drop มีนี่นะฮะตามนี้ คนเยอะ มาก เซิร์ฟพรีเมียมไปดูกัน มี12เซิร์ฟนะคนก็ประมาณนี้ยิงกันไม่ตายนะ ย้ำนะครับยิงกันไม่ตายไปดู safe zone กันฮะ นี่นะฮะก็อยู่เซิร์ฟฟาร์มแล้วเอ้ยเซิร์ฟพรีเมียมละผิด ไอของแม่งนี่ชุดแรกนี้น่าจะเติม500นะฮะน่าจะเติม500นะครับผม นี่นะฮะ ซื้อได้เลย แล้วผมจะมาข้ามไปตอนยิงบอสเลยดีกว่านะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม โอเคฮะเราก็กลับมาอยู่กับบอสแล้ว นี่ฮะตัวแรกเราไปดูกัน นะฮะ นี่ฮะ drop ประมาณนี้ ลอยตัวมาเลยนะฮะ สองตัวก็ได้ประมาณนี้ นะ ดูกล่องกัน เปิดไป นะฮะ ได้ AR มากับ VS นะ ก็บอก ของเราที่ได้มาจากบอสก็สองตัว ประมาณ10กว่าชิ้นนะ drop โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ เป็นไปได้ก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ผมอ่านตลอด โอเคครับ บาย